สวัสดีครับ เจ้าโมลานะครับ เพศผู้นะครับ อายุ 20 วันนะครับ 20 วัน ปล่อยให้ออกมาวิ่งสัก 2 ชั่วโมงนะครับ ม้าไทยนะครับ ม้าไทยเล็กๆ
เฮ้ยแกกูชาร์จแบตอยู่ไหนวะ กุญแจกูไปด้วยเหรอ กลับมายังอ่ะ กลับมาเหรอซ้ายเที่ยวที่รายละเอียดอ่ะ พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้กูจะรถไปซ่อมด้วยเนี่ย ไอ้นั่นไม่ติดว่ะมันไม่ติดเคาะก็ไม่ติดแล้วแบบเหมือน